สวัสดีค่ะ พบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ กับเจ้าคันนี้เลยเป็น TOYOTA HILUX REVO Double Cab นะคะ สองจุดสี่ โฟร์ Wheel นะคะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบ นะคะ จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ กระจังหน้าโลโก้จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟคู่หน้านะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวแต่อย่างใดนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ส่วนยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงที่กระจกมองข้างแบบนี้นะคะ มือเปิดประตูจะเป็นโครเมียมนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ จะมีบันไดขึ้นลงสะดวกสบายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมออปชันภายในของรถกันบ้างนะคะสำหรับออปชันภายในของรถคันนี้นะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กุญแจมีให้ทั้งหมดสองดอกนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถรับสายวางสายปรับลดเสียงวิทยุได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ คันนี้จะเป็นปุ่ม โฟร์ wheel อย่างนี้เลยนะคะ ส่วนคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หก เกียร์สปีดนะคะ มีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะคะ ส่วนเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านั่งสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ รีโวคันนี้นะคะ ติดตั้งหลังคาแคลรี่บอยมาให้พร้อมแล้วนะคะ เป็นตัว โฟร์ wheel นะคะ TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ ตัว E Double Cab นะคะ โฟร์ Wheel ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ งวดละประมาณ หนึ่งหมื่น หลักร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาที่เพจของนาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นบ้านเขียวนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ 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 สาม หก สอง สี่ นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ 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 สาม หก สอง สี่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กับนาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ